ช่วงนี้เห็นแม่ทำงานบ้านแล้วบ่นว่าปวดหลังปวดข้อเข่าเพราะต้องก้มหน้าทำงานบ้านโดยเฉพาะข้อเข่าเนี่ยแม่บอกว่าปวดบ่อยจะบอกว่าชีวิตดีขึ้นมากตั้งแต่รู้จักสิ่งนี้
ข่าว แต่จะ นี่เลย
Dulyn Sure เป็นอาหารเสริมสำหรับคนที่ต้องการดูแลกระดูกและข้อต่อส่วนผสมสำคัญอย่างเช่นนาโนแคลเซียม
เขา มี
คอลลาเจน type 2 ความมินเอฟพร้อมทั้งคอลอสตรัมที่นำเข้าจากประเทศอเมริกา
และ
อยู่ในอันดับ
อยู่
5 ของผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความไว้วางใจสูงสุดจากลูกค้าในปี 2024 ที่สำคัญมีอย.ไทยด้วยนะเลยตัดสินใจซื้อให้คุณแม่ดื่มเดี๋ยวลองมาฟังดูครับว่าคุณแม่ทานเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง
ที่ ก็
แม่ดื่ม Dulyn Sure แล้วเป็นยังไงบ้าง
แม่ชอบมากเลยลูก เพราะว่าเขาอะมีรสวานิลาเขาทำรสวานิลาออกมาได้อร่อยมากหวานน้อยดื่มง่าย แม่ดื่มเช้าหนึ่งแก้วนะ แล้วก็เย็นอีกหนึ่งแก้ว รสชาติอร่อย แถมยังไม่พอท้องไม่อืดด้วยลูก คือช่วงที่แม่ดื่มช่วง2สัปดาห์แรกอะแม่รู้สึกเลยว่ารู้สึกสดชื่นแล้วก็หลับสบายครับลูก แล้วก็พอดื่มไปสัก4สัปดาห์เนี่ยเห็นเลยค่ะว่าข้อเข่าของแม่หรือตามข้อต่างๆเนี่ยอาการมันดีขึ้นเยอะเลยลูก
อืม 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 อืมเนี่ยแค่วันละสองแก้วใช่ไหมแม่
ใช่ครับผม
เช้าเย็น
ใช
ต้องดูรินชัวร์เลยนะครับ
่
หลังจากทานมาสักพักแม่บอกถูกใจมาก จะทำงานบ้านหรือออกกำลังกายก็สบายสุดๆกำลังมองหาของขวัญให้คนที่รัก
ใครที่
เอ็มแนะนำ Dulyn Sure เลย